จากจุดเริ่มต้นของการเป็นโรงเรียนผดุงครรภ์เชียงใหม่ สังกัดกรมอนามัย เพื่อร่วมแก้ปัญหาสุขภาพอนามัยของแม่และเด็ก ในเขตภาคเหนือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยพยาบาลและผดุงครรภ์เชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ผลิตหลักสูตรประกาศนียบัตรพยาบาลศาสตร์ระดับต้น จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้พระราชทานนามแก่วิทยาลัยพยาบาลในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนก เป็นวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี วิทยาลัยจึงได้ชื่อว่า วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ สังกัดสถาบันพระบรมราชชนกตั้งแต่นั้นมา ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปี วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ค่อยๆเติบโตมาอย่างมั่นคงและสง่างาม มุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เราได้ผลิตผดุงครรภ์ พยาบาลเทคนิค เจ้าหน้าที่เวชกิจฉุกเฉิน และพยาบาลวิชาชีพ ที่มีคุณค่าสู่สังคม กว่า สี่พัน คน โดยมีพันธสัญญาต่อสังคม ในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพในการบริหารจัดการอย่างมีธรรมาภิบาล เพื่อผลิตบัณฑิตพยาบาลที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีความเอื้ออาทร ให้บริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ภายใต้การบริหารของ ดอกเตอร์อมาวสี อัมพันธ์ศิริรัตน์ ซึ่งประกอบด้วย หก สาขาวิชา ปัจจุบัน วิทยาลัยเปิดสอนในสองหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ซึ่งเรามีการปรับปรุงหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความทันสมัย และสอดคล้องกับความต้องการของสังคม มีการออกแบบการจัดการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเพื่อให้บัณฑิตมีสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน การสะท้อนคิด การเรียนรู้โดยการฝึกทักษะจากสถานการณ์จำลองแบบเสมือนจริง หรือ Simulation Based Learning นักศึกษาได้ฝึกวิเคราะห์สถานการณ์ ฝึกตัดสินใจ แก้ปัญหาต่างๆ อย่างเป็นขั้นตอน เพื่อให้เกิดความมั่นใจก่อนที่จะปฏิบัติจริงกับผู้ป่วย นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้ว นักศึกษาทุกคนต้องฝึกปฏิบัติจริงในโรงพยาบาล ความรู้จากภาคทฤษฎีที่สั่งสมมา จะถูกนำไปสู่การปฏิบัติจริงกับผู้ป่วย ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของอาจารย์ และพี่ๆพยาบาลในหอผู้ป่วย นอกจากการฝึกปฏิบัติในโรงพยาบาลแล้ว ชุมชนต่างๆ ยังเป็นห้องเรียนที่มีชีวิต เพื่อให้นักศึกษาทุกคนได้ลงไปเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชน เรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจผู้รับบริการในบริบทต่างๆ วินิจฉัยและแก้ไขปัญหาของชุมชน ด้วยการพัฒนานวัตกรรมด้านสุขภาพ และทำงานร่วมกับทีมสุขภาพ ตลอดจนผู้นำชุมชน ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ยังได้ส่งเสริมให้นักศึกษา พัฒนานวัตกรรมทางการพยาบาล เพื่อฝึกทักษะและคิดสร้างสรรค์ผ่านประสบการณ์จริง เพื่อมั่นใจว่า นักศึกษาทุกคนสามารถผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เราใช้การประเมินผลที่ครอบคลุม ทั้งทางด้านความรู้ ทักษะ เจตคติ และการตัดสินใจทางการพยาบาล ของผู้เรียนแบบออสกี้เป็นรายบุคคล
จากการที่ได้ใช้หุ่น simulation ในการฝึกสถานการณ์จำลองตามเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจารย์กำหนดให้นะคะ ทั้งการฝึกแบบใช้หุ่นซิมแบบผู้ป่วยทั่วไป แล้วก็หุ่นซิมมัมทำให้พวกเราเนี่ยมีทักษะในการฝึกปฏิบัติงานที่ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าหุ่นซิมเนี่ยเป็นหุ่นจำลองที่มีลักษณะที่แทบจะคล้ายผู้ป่วยจริง ๆ แล้วก็สามารถพูดคุยโต้ตอบสื่อสารกับพวกเราได้นะคะ ตามสถานการณ์ที่กำหนดทำให้พวกเราเนี่ยเกิดการคิดวิเคราะห์เกิดการเรียนรู้ แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดร่วมกันภายในกลุ่มได้ค่ะ อีกทั้งการใช้หุ่นซิมนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการฝึกปฏิบัติได้ในหลาย ๆ วิชา แล้วก็สามารถนำไปฝึกนอกเวลาได้ตามต้องการอีกด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ พวกเราก็ยังรู้สึกว่าการได้ฝึกโดยใช้หุ่นซิมมีความจำเป็นในช่วงของสถานการณ์โรคโควิดค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถขึ้นไปฝึกบนหอผู้ป่วยจริงได้ การที่เราได้ฝึกกับหุ่นซิมก่อนก็จะทำให้ช่วยฝึกทักษะสมรรถนะ และก็เพิ่มความมั่นใจให้เรามากขึ้นได้ด้วยค่ะ และเมื่อเราขึ้นไปฝึกบนหอผู้ป่วยจริง ก็จะทำให้เรามีความมั่นใจในการให้การพยาบาลผู้ป่วยมากขึ้นค่ะ และเมื่อเรามีความมั่นใจนี้ ความมั่นใจเราก็จะส่งเสริมให้ผู้ป่วยมีความไว้วางใจเรามากขึ้นด้วยค่ะ
วิทยาลัยได้พัฒนาระบบและกลไกการวิจัย เพื่อความคล่องตัวในการบริหารจัดการ และส่งเสริมให้อาจารย์ทุกคนมีผลงานวิจัยเพื่อตีพิมพ์เผยแพร่ ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ เราได้มีการบูรณาการพันธกิจทั้งด้านการเรียนการสอน การวิจัย บริการวิชาการ และทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และบูรณาการกับพันธกิจของสถาบันการศึกษาวิชาชีพอื่นๆ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกันของนักศึกษา โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน อย่างเช่นเราทำวิจัยเรื่องของการพัฒนารูปแบบการออกกำลังกายแบบฟ้อนเจิง เพื่อส่งเสริมสมรรถนะทางกายและจิตใจของผู้สูงอายุในชุมชน เป็นการฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมแบบล้านนา มาประยุกต์กับการสร้างเสริมสุขภาพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้สูงอายุในชุมชน นอกจากนี้เรายังได้ทำวิจัยเรื่องของการยอมรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ในมุมมองของประชาชนในเขตภาคเหนือตอนบน เพื่อจะนำผลวิจัยเสนอต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เพื่อเป็นแนวทางในการส่งเสริมให้ประชาชนได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้อย่างครอบคลุม
ในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโคโรนาไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า วิทยาลัยได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ เพื่อสอดคล้องกับมาตรฐานการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ วิทยาลัยยังมีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับต่างประเทศในระดับนานาชาติได้แก่ Messiah College ประเทศสหรัฐอเมริกา และ University of East Anglia มาอย่างต่อเนื่องกว่า สิบ ปี นอกจากนี้ ผู้บริหารยังมองเห็นความสำคัญของการจัดบรรยากาศ และการพัฒนาสิ่งแวดล้อมของวิทยาลัย ให้เอื้อต่อการเรียนรู้และการทำงานอย่างมีความสุข โดยพัฒนาสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ทั้งห้องเรียน ศูนย์การเรียนรู้ทักษะปฏิบัติการทางการพยาบาล ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ให้มีอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพียงพอและพร้อมใช้งาน และยังมีห้องให้คำปรึกษา เพื่อให้การดูแลนักศึกษาที่มีปัญหา เรื่องการปรับตัว ปัญหาการเจ็บป่วย ปรับปรุงอาคารบ้านพักของบุคลากร และอาคารหอพักให้มีระบบสาธารณูปโภคที่ทันสมัยและปลอดภัย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักศึกษาและบุคลากร ปรับปรุงพื้นที่สำหรับการออกกำลังกาย และพื้นที่การเรียนรู้ด้านต่างๆ นอกห้องเรียน ฝึกภาวะผู้นำ มีความพร้อมในการดำเนินชีวิต เพื่อออกสู่สังคม สามารถเป็นผู้นำในการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีแก่สังคมต่อไป วิทยาลัย ยังได้พัฒนาระบบสารสนเทศ เครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ต ความเร็วสูง ฐานข้อมูลหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรมในการสืบค้นหนังสือ หรือสั่งจองหนังสือจากห้องสมุด ทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงมีฐานข้อมูลสืบค้น เพื่อเอื้ออำนวยต่อการค้นคว้าและทำการวิจัย วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ ไม่เคยหยุดยั้งที่จะพัฒนา เพื่อก้าวเป็นสถาบันที่เชี่ยวชาญด้านการผลิตพยาบาล พัฒนาความเชี่ยวชาญของบุคลากรด้านสุขภาพ และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสุขภาพที่มีคุณค่าทั้งระดับชาติและนานาชาติ